ใบแดงจุดโทษ การยิงจุดโทษไม่เข้าเมสซี่ยิงโรนัลโดก็ยิงตามมีครบทุกอย่างในเกมเดียวเลยครับ คอนเทนต์จัดๆนะครับวันนี้นะ ไม่ใช่แค่เรื่องเมสซี่กับโรนัลโดนะครับ หมายถึงกองหลังปารีส saint-germain นี่แหละฮะ เอาดีๆดิเนี่ย ไปติดฮากันซะแล้วอะ top form กันจริงๆนะฮะ แต่ยังไงนะครับการแข่งขันวันนี้เนี่ยก็มีความสุขที่ได้ดูจริงๆครับ 2 นักเตะที่สุดยอดมากๆในโลกเนี่ยมาดวลกันอีกครั้งหนึ่งระหว่างเลโอเนลเมสซี่และ cristiano ronaldo คือพอมันลงสนามกันอีกครั้งหนึ่งมันสร้างความประทับใจให้กับแฟนเมสซี่อย่างผมหรือแฟนโรนัลโดอย่างหลายๆคนก็ตามนะฮะน่าจะมีความสุขที่ได้เห็น2คนนี้ได้ลงเล่นกันอีกครั้งนะครับแล้วเรื่องราวหลังเกมเป็นยังไงในเกมเป็นยังไงเดี๋ยวไปคุยกันในคลิปครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องTHEKRITอีกครั้งหนึ่งวันนี้เราจะมาพูดถึงหลังเกมกระชับมิตรระหว่าง PSG ปะทะกับ Riyadh all-star XI นะครับหรือคือการรวมทีมระหว่างอัลนาซเซอร์กับอาฮิลานั่นเองโดยจบกันไป5-4ครับโอ้โหไปยิงเยอะกันซะแล้วนะครับก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดู line up กันก่อนเลยนะฮะวันนี้ทาง PSG เนี่ยมาในแผน 4-3-3 หรือ 4-3-1-2 นั่นเองนะครับผู้รักษาประตูก็จะเป็นเคเลอร์ the นักมวยไม่เซฟมันแล้วนาวาสนะฮะคู่เซนเตอร์เนี่ยจะเป็นเซอร์ฮิโอ the เพื่อนรักลามอสคู่กับกัปตันมาร์กี้มาควินยอสนั่นเองแบ็กซ้ายนี่จะเป็นควรไปพักซะนะเบอร์นาร์ดนะฮะส่วนฝั่งขวาก็จะเป็นอัสลาฟกูเพื่อนประธานเป้เว้ยฮาคิมี่3มิดฟิลด์นะครับก็จะมีเรนาโตซานเชสฟาเบียนลุยแล้วก็คาร์ลอสโซแลส่วน3ประสานแดนหน้านี่ก็จัดเต็มครับเนย์มาร์เอ็มบัปเป้แล้วก็ลีโอเนล the GOAT เมสซี่นั่นเองนะฮะส่วนทั้งฝั่งริยาดออลสตาร์นะครับมาในระบบ 4-2-2-2 นะฮะมาในรูปแบบที่ไม่ค่อยคุ้นเคยนะผู้รักษาประตูนี่ก็จะเป็นโมฮัมเหม็ดอันโอวาอิสนะครับหลายๆคนก็น่าจะคุ้นเคยแล้วครับเพราะนักเตะชุดนี้เนี่ยก็จะเป็นนักเตะจากทีมชาติซาอุดิอาราเบียเนาะคู่เซนเตอร์นี่ก็จะเป็นฮยอนซูยังนะครับจับคู่กับอาลีอันเบเลฮีนะครับซึ่งก็หลายคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตานะฮะก็เป็นคนที่ไปตะคอกใส่เลโอเนลเมสซี่นะครับเดี๋ยวก็ขึ้นรูปนี่รูปคนนี้เลยนะครับแบ็กซ้ายนี่ก็เป็นซาอุดอับดุลฮามิดนะฮะส่วนฝั่งขวานี่เป็นสุลต่านอันกานัมส่วนแดนกลางนะครับก็จะแบ่งเป็นตัวรับแล้วก็ตัวที่ถ่างออกทางริมเส้นนะฮะก็จะมีหลุยส์กุสตาโวกับอับดุลลาอันเคไลบีนะครับก็จะเป็นกองกลางตัวรับนะส่วนตัวกลางตัวริมเส้นเนี่ยก็จะมีกอนซาโลมาติเนสจับคู่กับทางซาเลมอันดอซารีนี่คนนี้นี่คือคนยิงอาร์เจนตินาเลยนะครับส่วนหน้าคู่เนี่ยก็จะเป็นมูซามาเรกาและก็ cristiano ronaldo นั่นเองนะมาพูดถึงรูปเกมมันครับก็ถือว่าเป็นเกมที่สนุกกันอยู่นะแต่จนถึงนาทีที่60นะครับคือสนุกเลยแต่หลังจากนั้นนะครับก็ตามสภาพนะครับทีนี้เรามาดูประตูที่เกิดขึ้นกันดีกว่านะประตูแรกนะครับมาตั้งแต่นาทีที่3เลยนะจากลูกยิงของชายคนนี้ครับลีโอเนลเมสซี่นั่นเองนะจากจังหวะที่เนย์มาร์เนี่ยยกบอลมาให้เมสซี่ที่วิ่งทะลุกองหลังมานะครับแล้วก็ตวัดบอลด้วยเท้าซ้ายนะครับหนีผู้รักษาประตูและกองหลังเข้าประตูไปแบบนิ่มๆเลยฮะลูกนี้ถือว่า world class จริงๆนะครับประตูที่2นะครับมาในนาทีที่ 14 เป็นลูกจุดโทษนะจากจังหวะฟรีคิกที่โรนัลโดนะครับกระโดด take ตัวขึ้นโหม่งนะแต่ไม่โดนบอลนะแต่ไปโดนหมัดของเพื่อนเก่านะครับอย่างเคเลอร์นาวาสนะครับที่กระโดดชกบอลนะแต่ว่ามือเนี่ยเข้าบริเวณใต้ตานะครับจนเป็นจุดโทษนะแล้วพี่โดก็ลุกขึ้นมายิงประตูเข้าไปซึ่งแบบพี่โดแกยิงคมมากๆจริงๆเว้ยคือคมกริบนะครับหลังจากนั้นไม่นานนะครับเปเชเนี่ยต้องเหลือ10คนจากจังหวะที่ฮาคิมี่นะครับเอาบอลลงไม่ดีนะจนเป็นจังหวะสวนกลับของทางลียาร์ด XI นะครับแล้วทางควรเบอร์นาร์ดเนี่ยก็วิ่งมาตัดเกมนะครับเพราะความผิดพลาดของทางฮาคิมี่นี่แหละด้วยความที่เป็นผู้เล่นคนสุดท้ายนะครับอย่างที่หลายคนทราบนะครับกรรมการเนี่ยโอ้โหวิ่งมาล้วงกระเป๋ามาแต่ไกลเลยฮะคงไม่ได้ให้ขนมหรืออะไรนะฮะใบแดงครับเรียบร้อยฮะ <laughs> เหลือ10คนแป๊บเดียวเท่านั้นนะฮะซึ่งจังหวะนี้ผมมองว่าเนี่ยคนที่ผิดจริงๆอ่ะไม่ใช่ควรเบอร์นาร์ดนะแต่ถามว่าเบอร์นาร์ดมึงควรทำขนาดนั้นไหมก็ไม่ควรนะโดนก็โดนอ่ะ <laughs> เข้าใจปะไม่ใช่เหลือ10คนแล้วทำให้เพื่อนลำบากมากขึ้นนะครับก็ถือว่าเป็นความผิดพลาดส่วนบุคคลนะแต่คนที่ผิดพลาดจังหวะแรกจริงๆก็คือฮาคิมี่นะที่เอาบอลลงไม่ดีนะครับแต่เปเชเนี่ยก็ยังไม่ยอมนะเหลือ10คนมาได้ประตูขึ้นนำอีกครั้งในนาทีที่43นะครับจากจังหวะที่เอ็มบัปเป้เนี่ยโอ้โหโชว์ทักษะนะฮะกระชากหนีกองหลังนะพอเหมือนแบบโดนใบแดงเฮ้ยเหลือ10คนแล้วเอาจริงซะหน่อยเว้ยเพราะก่อนหน้านั้นน่ะนักเตะเปเชคือเล่นกันเหมือนแบบยังไม่ได้เอาจริงสักเท่าไหร่นะเหมือน save ร่างกายตัวเองด้วยแล้วก็เป็นแมตช์กระชับมิตรนะครับเจอเพื่อนเก่าอะไรเก่าอะไรเงี้ยก็นั่นแหละก็อาจจะไม่ได้เล่นแบบเต็ม 100% อาจจะสัก 50 60 70 ประมาณนี้นะฮะแต่พอหลังจากเหลือ10คนเนี่ยเราเห็นได้ชัดเลยครับว่านักเตะเนี่ยดูเริ่มเอาจริงมากขึ้นเพราะไม่อยากแพ้แหละมั้งฮะก็ทำให้เอ็มบัปเป้เนี่ยกระชากหนีกองหลังนะครับก่อนที่จะเปิดเข้ามาตรงกลางนะครับให้มาควินยอนเนี่ยแตะบอลเข้าไปแบบเบาๆนะก็เข้าประตูไปนะครับกัปตันก็มาทำให้เปเชเนี่ยขึ้นนำได้อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีจังหวะหลังจากนั้นอีกนิดนึงนะครับที่เนย์มาร์เนี่ยพาบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษนะครับแล้วก็โดนทำฟาวล์นะตอนแรกกรรมการไม่ให้นะฮะแต่พอไปดูเช็ค VAR ก็โอเคเหยียบเท้าจริงก็ให้เป็นจุดโทษไปแล้วจังหวะนั้นนะครับเนย์มาร์เนี่ยก็หันมาถามเลโอเนลเมสซี่นะครับว่าเฮ้ยพี่ยิงป่ะพี่ยิงป่ะอะไรอย่างงี้นะก็ไม่รู้ว่าเนย์มาร์ต้องการอะไรเหมือนอยากให้เมสซี่ยิงกับโรนัลโดอะไรอย่างงี้หรือเปล่าเพื่อมันเป็นความแบบคลาสสิกในแมตช์นั้นนะครับแต่เมสซี่ก็เอาเถอะมึงยิงเถอะนะฮะแล้วสุดท้ายนะครับเนย์มาร์นะก็เป็นคนไปยิงเองนะครับจังหวะนั้นที่ผมกำลังนั่งดูเนี่ยผมพิมพ์รอเลยนะฮะมั่นใจจัดๆนะฮะว่าเนย์มาร์ยิงเข้า <laughs> โพสไปปุ๊บนะโพสก่อนจะยิงนะเนย์มาร์ยิงติดเซฟครับเรียบร้อยฮะกูแตกเลย <laughs> ก็ทำให้เปเจเนี่ยขึ้นนำไม่ได้นะฮะก็นั่นแหละติดเซฟนะครับไป act ไปเก่งซะแล้วผมอะไปพิมพ์มั่นใจเลยนะครับจนต้องลบโพสอะอายนะ <laughs> หลังจากนั้นนี่ก็บุกกันไปบุกกันมานะครับแล้วทีมออลสตาร์เนี่ยก็ไม่ยอมจริงๆนะฮะก็มาทำประตูตีเสมอไปได้นะครับจากจังหวะที่โรนัลโดเนี่ยเอาอีกแล้วนะพี่โดอีกแล้วนะกระโดด take ตัวโหม่งนะครับแต่บอลเนี่ยไปชนเสาแต่รามอสครับด้วยความที่ผมไม่รู้อะไรนะเขารักเพื่อนหรืออะไรยังไงนะนี่คือหยอกนะฮะโอ้โหเป็นจังหวะเคลียร์บอลที่แย่ที่สุดตั้งแต่ผมเคยดูรามอสเคลียร์บอลมาในปีนี้เลยนะปีก่อนหน้าด้วยนะฮะไปเคลียร์บอลพลาดครับบอลนี่ก็เด้งไม่ไกลนะครับเหมือนไปเตะวืดอะเอาไว้ง่ายๆนะครับแล้วโรนัลโดเนี่ยที่เห็นนะครับวิ่งมาด้วยความเร็วนะแล้วก็ซ้ำเข้าไปจ่อๆนะครับโอ้โหเคเลนาวานเนี่ยคือรับไม่ได้เลยพี่โดก็ซัดไปนะครับเป็น2ประตูของพี่โดเลยนะฮะก็ทำให้เปเชเนี่ยก็ถูกตีเสมออีกครั้งหนึ่งนะครับก็จังหวะนี้ก็คือพูดคำเดียวครับขยันสร้างคอนเทนต์นะฮะแมตช์กระชับมิตรในใจผมนี่ก็แอบรู้สึกว่ามึงก็พวกมึงก็เกินไปนะบางที นะฮะกองหลังเราเนี่ยก็เกินไปเหมือนกันนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับแล้วก็จบครึ่งแรกกันไปโดยที่เสมอกันที่2-2นะมาในช่วงครึ่งหลังนะครับเปเชเนี่ยก็มาได้ประตูขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งนะครับจากจังหวะที่เอ็มบัปเป้เนี่ยพาบอลไปทางริมเส้นนะครับก่อนจะจ่ายตัดเข้ามาให้ทางรามอสเนี่ยเข้าฮอตจ่อๆนะครับแล้วก็เข้าประตูไปนะก็ถือว่าเป็นการแก้ตัวของรามอสไปนะครับก็ประมาณแบบเฮ้ยผมไม่ได้ออยให้เพื่อน <laughs> ประมาณนั้นนะครับแต่ทางทีมออลสตาร์พอเห็นแบบเนี้ยสกอร์นำเอายอมไม่ได้อีกแล้วเฮ้ยพอโดนนำไม่ได้นะเราเป็นเจ้าบ้านเรายอมไม่ได้ก็มาตีเสมอได้อีกครั้งหนึ่งนะครับจากจังหวะเตะมุมอีกแล้วนะครับโอ้โหโดนแต่ละลูกนะจากจังหวะเตะมุมที่เปิดเข้ามาเข้าทางฮยุนซูยังครับนักเตะชาวเกาหลีนั่นเองนะครับไม่ใช่ชาวซาอุดิอาระเบียนะชื่อก็บอกอยู่ฮยุนซูยังนะฮะก็วิ่งเข้ามาหม่งเข้าประตูไปนะครับจังหวะนี้เราเห็นได้ชัดเลยว่ากองหลังเรานี่คือไม่มีใครประกบเขาได้เลยนะฮะผิดพลาดเยอะมากนะกองหลังนะคอนเทนต์แล้วหลังจากนั้นนะครับเปเชก็ไม่ยอมครับมาได้ประตูขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งโอ้โหไปยิงเยอะกันซะแล้วนะครับจากจังหวะที่เมสซี่เนี่ยโอ้ได้รับบอลมานะครับแล้วก็เลี้ยงตัดเข้ามานะครับแล้วก็ยิงไปติดมืออันเบเรฮีนะครับไอ้เบอร์5นะฮะก็กองหลังที่ผมไม่ชอบที่สุดอ่ะ <laughs> นั่นแหละฮะแล้วกรรมการก็เป่าเป็นจุดโทษไปนะครับแล้วเอ็มบัปเป้เนี่ยก็มาซัดเข้าไปแบบชิวๆซึ่งตรงนี้พูดเลยนะครับว่าเฮ้ยใครที่แบบแอบเชียร์ริยาดเนี่ยบอกได้เลยนะครับถ้าเอ็มบัปเป้จับแล้วไปยิงจุดโทษเนี่ยยังไงก็เข้าครับด้วยความที่เป็นแฟนอาร์เจนตินาเนาะก็โดนมา3ครั้งนะครับมันยิงเข้าทุกลูก <laughs> ใครที่เห็นนี่เมื่อคืนเนี่ยสบายใจครับถ้าเอ็มบัปเป้ยิงนี่คือยังไงก็เข้าครับมึงเก่งมากหลังจากนั้นนะเปเชก็ได้ทำการเปลี่ยนตัวแทบจะยกชุดนะครับเมสซี่เนย์มาร์เอ็มบัปเป้เนี่ยไปหมดตอนแรกเนี่ยยอดชมในไลฟ์สดของทาง YouTube ของเปเชนะตอนแรกโหเยอะมากนะครับพอเมสซี่ออกเนย์มาร์เอ็มบัปเป้ออกนะครับวืบหายไปเกือบหมดนะครับส่วนทางฝั่งทีมออลสตาร์ที่เขาก็เปลี่ยนเหมือนกันนะครับเอาพิโดออกนะฮะโอ้โหก็ทำให้ยอดวิวตกหวบนะครับพอโรนัลโดกับเมสซี่ออกเนี่ยนะหลังจากนั้นเกมเนี่ยก็เริ่มสมที่จะเป็นเกมกระชับมิตรจริงๆนะครับก็เอื่อยๆนะครับแล้วด้วยความที่เปเชเนี่ยเหลือผู้เล่นอยู่10คนก็เลยโดนโจมตีอย่างหนักนะครับก็เน้นเกมรับแล้วก็สวนกลับอย่างเดียวนะครับแล้วมันก็เห็นผลจริงๆนะการตั้งรับและรอสวนนะฮะดอนนารุม่าเนี่ยก็รับบอลนะครับจากลูกเปิดนะแล้วก็เหมือนเขาเปิดพลาดนะครับดอนนารุม่าก็ออกมาตัดบอลได้ไวนะครับแล้วก็โยนยาวมาเลยครับแล้วก็บอลเนี่ยไปเข้าทางอิสมานกาบี้นะครับหรือน้องกระบี่นั่นเองนะฮะจ่ายแทงทะลุช่องไปให้อิกิติเก้นะครับที่วิ่งไปด้วยความเร็วเลยนะอยู่ฝั่งขวานะครับแบบแทงทะลุช่องมาเลยอิกิติเก้ก็วิ่งตามไปนะครับแล้วก็ลากเข้าไปยิงแบบคมๆนะครับทำให้เปเชเนี่ยเริ่มนำห่างเป็น5-3นะครับลูกนี้เนี่ยผมชอบมากเลยนะเพราะว่ามันเป็นตัวสำรอง connection นะครับก็เป็นการเล่นระหว่างตัวสำรองนะก็ถือว่าโอเคเลยนะฮะแล้วก็จบสกอร์ได้คมด้วยสำหรับอิกิติเก้นะแต่นะครับมันไม่ได้จบแค่นั้นครับในช่วงท้ายของช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วจะจบเกมอยู่แล้วนะครับเอนเดอร์สันนะครับมายิงประตูปิดท้ายแบบคมๆแล้วก็จบเกมกันไปนะครับทำให้เปเชเนี่ยเอาชนะริยาดออลสตาร์ XI ไปด้วยสกอร์5-4นะครับก็ยิงรวมกันไปทั้งหมด9ประตูซึ่งถือว่าสนุกมากๆนะครับแต่แฟนๆเปเชเนี่ยอาจจะไม่สนุกนะครับแม้ว่าชนะก็ตามนะเล่นยังไงให้โดนยิง4ลูกนะนี่คือปัญหานะฮะหลังจบเกมเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่ากองหลังของเปเชเนี่ยมีปัญหาจริงๆนะแม้ว่าท่านี้จะเป็นการแข่งขันกระชับมิตรก็ตามนะครับแต่กองหลังเปเช ดูไม่มีความน่าไว้ใจเลย แล้วด้วยประตูที่เสียเนี่ยมาจากลูกตั้งเตะแทบจะทั้งหมดเลยนะครับอย่างลูกแรกและลูกที่2เนี่ยมาจากจังหวะฟรีคิกและลูกที่3เนี่ยก็มาจากจังหวะเตะมุมนะฮะโอ้โหโดนแต่ละลูกนะ set piece ทั้งนั้นมันยิ่งทำให้เห็นเลยครับว่ากองหลังเปเชเนี่ยดูไม่มีความน่าเชื่อมั่นจริงๆนะส่วนบรรดาตัวรุกเนี่ยก็ไม่ต้องไปกังวลอะไรมากครับขนาดวันนี้เนี่ยไม่ได้เล่นแบบ 100% ขนาดนั้นนะก็ถือว่าทำได้ดีนะครับอาจจะมีบ้างนะครับจังหวะผิดพลาดแต่ก็ไม่เยอะมากนะซึ่งตอนแรกเนี่ยผมก็อยากจะบอกทุกคนว่าเฮ้ยอย่าไปซีเรียสเลยมันก็บอลกระชับมิตรนั่นแหละแต่พอเห็นประตูที่เสียไปแล้วเนี่ยบอกเลยครับว่ากองหลังไม่โอเคจริงๆนะครับแต่ก็ต้องพูดกันตามตรงเลยครับว่านักเตะเปเชก็ไม่ได้ใส่สุดอะไรจริงๆนะแต่ก็ต้องการ save ร่างกายนะครับแต่พอเหลือ10คนน่ะก็เริ่มเอาจริงกันมากขึ้นนะครับแต่พอบอลจบเนี่ยก็เห็นนะครับว่านักเตะดูชิวๆแล้วสรุปมึงเอาจริงหรือไม่เอาจริงนะครับยกตัวอย่างนะครับจังหวะที่ท้ายเกมแล้วเขาก็เปิดเพลงนะครับเอ็มบัปเป้ก็โยกหัวดึกดึกนะครับก็เป็นจังหวะน่ารักดีนะครับแล้วก็หรือจังหวะที่เนย์มาร์กับเมสซี่ยืนคุยกันขำๆกิ๊กๆคักๆนะครับหรือจังหวะที่พี่โด้เนี่ยเดินลงมาสนามหลังจากที่จบเกมนะแกก็ยิ้มนะครับก็ดูมีความสุขดีนะครับก็ถือว่าเป็นฟอร์มการเล่นที่โอเคนะสำหรับตัวรุกนะแต่กองหลังแต่ละทีมเนี่ยก็ต้องไปปรับปรุงแต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้การแข่งขันเนี้ยสนุกมากขึ้นนะครับปฏิเสธไม่ได้เลยว่านั่นคือการดวลกันอีกครั้งหนึ่งระหว่างลิโอเนลเมสซี่และ Cristiano ronaldo นะครับคือมันน่าประทับใจมากๆครับแถมทั้งคู่เนี่ยยังทำประตูกันได้อีกด้วยนะเมสซี่ลูกแรกนี่ก็สุดยอดลูกที่2ของพี่โดนี่ก็คือความจมูกไวของกองหน้าก็คือสุดยอดเหมือนกันนะครับซึ่งแฟนๆอย่างพวกเรานะครับได้เห็นพวกเขา2คนทักทายกันจับมือกันกอดกันคุยกันเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่ามหัศจรรย์สุดๆแล้วนะครับซึ่งเอาจริงนะมันเหมือนเป็นตอนจบของบทสรุปหนังสักเรื่องนึงที่เราดูกันมาอย่างยาวนานมันคือตอนจบที่โอเคนะครับที่ทั้งคู่เนี่ยก็สามารถทำประตูกันได้ด้วยอะไรเงี้ยคือมาพูดกันตามตรงครับมันเหมือนเป็นครั้งสุดท้ายที่ทั้งคู่จะได้เจอกันแล้วเนาะนอกจากว่าเมสซี่เนี่ยจะย้ายมาอัลฮิลาลนะครับแต่ก็นั่นแหละอัลฮิลาลก็ปฏิเสธแล้วนะครับว่าเอ้ยไม่ได้ต้องการเซ็นสัญญาเมสซี่นะครับแถมในระหว่างเกมและหลังเกมเนี่ยก็มีโมเมนต์น่ารักหลายๆอย่างเกิดขึ้นนะครับอย่างเช่นจังหวะที่เมสซี่เนี่ยสัมผัสบอลปุ๊บแฟนบอลในสนามก็เฮโอ้โหเฮเอาใหญ่เลยนะครับโรนัลโดโดนบอลก็เฮโอ้โหแบบสุดๆนะครับสองคนนี้คือแบบอิทธิพลสูงจริงๆนะหรือในช่วงก่อนเกมครึ่งหลังเนี่ยที่โรนัลโดโดนหมัดของพี่เคเลอร์นาวาสไปนะครับก็ไปยืนคุยกับเอ็มบัปเป้แล้วก็ชี้ให้ดูเนี่ยเป็นรอยเลยเห็นไหมเอ็มบัปเป้ก็เดินเข้าไปจับหน้าดูไอดอลของเขานะครับก็เป็นภาพที่ประทับใจจริงๆนะหรือว่าจังหวะที่ตอนก่อนเริ่มเกมก็ได้นะครับที่เป็นจังหวะที่รามอสยืนคุยกับโรนัลโดยืนคุยกับเคเลอร์นาวาสนะครับก็เป็นอะไรที่ทำให้แฟนๆมาดริดเนี่ยน่าจะมีความสุขมากๆแน่นอนนะครับก็ถือกันแบบว่าจุใจกันเลยทีเดียวนะสำหรับแมตช์นี้นะครับแล้วก็ Player of the Match ประจำแมตช์นี้นะครับก็เป็นพี่ Cristiano ronaldo ไปนะครับก็เหมาะสมจริงๆสำหรับ2ประตูที่ทำไปนะครับถือว่าทำได้สุดยอดมากๆนะทีนี้เราก็ต้องมาพูดถึงนักเตะที่ควรโดนบ่นกันถึง3คนนะครับก็เป็นประจำคลิปอยู่แล้วนะคนแรกครับเคเลนาวาสก็จังหวะเซฟประตูเนี่ยก็ดูไม่น่าไว้ใจเหมือนเมื่อก่อนแล้วจริงๆนะก็หลังจากที่ล้างสนามไปนานนะครับก็น่าจะไม่มีความมั่นใจเท่าเมื่อก่อนนะครับจังหวะการตัดสินใจก็ดูมีปัญหาจริงๆนะแต่ก็เข้าใจได้เลยเนาะคนที่2นะครับฮาคิมี่นะจังหวะที่เบอร์นาร์ดโดนใบแดงเนี่ยก็ฮาคิมี่นี่แหละฮะเพราะว่าจับบอลลงพลาดนะครับแล้วก็ไม่ค่อยมีส่วนกับเกมสักเท่าไหร่แล้วก็ อันดับที่3นะครับผมชั่งใจระหว่างลามอสกับเบอร์นาร์ดแต่ผมยกให้เบอร์นาร์ดแล้วกันนะครับเพราะว่าทำอะไรไม่ได้เลยนะแต่ยังโดนใบแดงอีกด้วยนะส่วนลามอสยังมีอะไรที่แบบทำประตูได้ไงถึงแม้ว่าจะทำเสียก็ตามเนี่ยส่วน3คนที่น่าประทับใจในวันนี้นะครับคนแรกต้องยกให้คนนี้เลยครับลิโอเนลเมสซี่นั่นเองนะครับวันนี้เนี่ยเป็นวันที่สามารถทำประตูได้ด้วยแล้วก็จังหวะการจ่ายบอลการพาบอลขึ้นหน้าการคุมจังหวะนะครับการลากเลื้อยอะไรวันนี้เมสซี่คือทำได้ดีจริงๆนะแล้ววันนี้คือเสียบอลยากมากๆนะครับแล้วก็ถือว่าเล่นได้ดีสุดๆไปเลยนะครับสำหรับลิโอเนลเมสซี่นะคนที่2ครับเอ็มบัปเป้นี่ก็ไม่น้อยหน้าครับจัดไป1ประตูกับอีก2แอสซิสต์นะถือว่าเป็นคนที่เล่นดีที่สุดใน PSG เลยก็ว่าได้นะครับแม้ว่าจะมีบางจังหวะที่ขาดๆเกินไปบ้างแต่ก็พอดูออกอะว่ามันไม่ได้เล่นเต็มร้อยนะครับคนที่3นะครับผมขอมาให้พี่ cristiano ronaldo เลยแล้วกันนะครับหลายคนก็คงงงแหละเฮ้ยทำไมเป็นพี่โดล่ะเพราะนักเตะ PSG ที่เหลือมันก็ดีแหละแต่มันดีไม่เท่าพี่โดจริงๆนะแล้วผมก็อยากยกให้พี่โดด้วยเพราะพี่โดเนี่ยเป็นคนที่เล่นดีที่สุดในทางฝั่งรียาดเลยนะครับโดดเด่นจริงๆนะทั้งลูกมงลูกอะไรกระโดดเทคตัวสูงจริงลูกกลางอากาศนี่คือแบบเป็นโนหนึ่งของโลกแล้วมั้งพี่โดตอนนี้นะฮะแล้วก็ทำได้ถึง2ประตูนะครับก็คือสุดยอดจริงๆนะครับและเพื่อนๆนะครับคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับและถ้าหากชอบคลิปนี้ขอคนละ1ไลค์1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้THEKRITด้วยแล้วกันนะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนทุกครั้งที่ลงคลิปด้วยนะครับแล้วก็ก่อนจากกันนะครับผมก็มีคำคมมาฝากเช่นเคยบางทีนะครับการที่เรารักใครสักคนหนึ่งอ่ะเขาไม่รู้เนี่ยยังจะดีกว่าเขารับรู้แต่เขาเนี่ยไม่รักเรานะครับไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ไปละเจอกัน